สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฮือฮา สิระแต่งตั้งวันอยู่บำรุง นั่งที่ปรึกษา เมินเต้มงคลกิตติ์ ฟ้องหมิ่นประมาท เรียกค่าเสียหายร้อยล้าน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร แจ้งในห้องประชุมกรรมาธิการ ระหว่างเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจ อดีตกรรมาธิการกฎหมายในสมัยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช คดีทายาทกระทิงแดง กับกรรมาธิการว่าได้แต่งตั้งนายวันอยู่บำรุง สสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย ให้เข้ามาเป็นที่ปรึกษา ประธานกรรมาธิการการกฎหมาย ให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการประชุมครั้งนั้น นายวันได้เข้ามาร่วมรับฟังการชี้แจงของคณะตำรวจ พร้อมกับสอบถามข้อมูล จากนายชัยยันผลสุวรรณ สสปทุมธานี พรรคเพื่อไทย และกรรมาธิการกฎหมาย ด้วยความสนใจ เวลาต่อมาสิระบอกถึงที่มาที่ไป นายวันเป็นคนมีความรู้ความสามารถ คิดว่าน่าจะเข้ามาช่วยงานของประธาน และกรรมาธิการกฎหมายได้ คุณวันมาช่วยงาน เข้าใจว่าน่าจะตรงกับสไตล์เขา และคงชอบสไตล์การทำงานของกรรมาธิการชุดนี้ นายสิระ เจนจาคะ กล่าวถึงกรณีที่นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ ยื่นฟ้องศาลอาญา ข้อหาหมิ่นประมาท พร้อมเรียกค่าเสียหาย หนึ่งร้อยล้านบาทว่า เป็นสิทธิ์ของนายมงคลกิตติ์ ขณะนี้มีเรื่องร้องเรียนมายังคณะกรรมาธิการหรือกมธ.การกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรจำนวนมาก ที่ตนต้องทำงาน เรื่องของนายมงคลกิตติ์ ตนจึงปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งตนเชื่อมั่น แต่หากเป็นการฟ้องเท็จ ตนก็มีสิทธิ์ที่จะรักษาสิทธิของตน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ